ที่มา
แสดงว่าเจ้าเป็นหัวหน้าสั้น
ที่มาประกวด
แม่งมาบัน
ตายแล้วสวนสัตว์แตก
เอาอีอันนี้หูจักเขาด้วยทันทีฮะเนี่ย
อ้าวเป็นผู้ใดล่ะนั่นมาคือยายแหลมแท้
ว้า ผู้ใดนี่แหม่
อ่ะ
อุ้ยใส่สุดนี่มาคือแท้
แน่
มาคือ
เสียงแห้งแหบ
มาคือ
เสียงแห้งแหบนี่มาว่าคนอีกว่าเห็นหน้าออกมาว่ารถตี
เออ ว่ายังว่าท่านได้ว่าอยู่
มึงจะว่ากู
ว่าท่านได้ว่า
ว่านั่นว่ามึงสิว่าอยู่
ว่ายัง
มึงสิว่ากูคือริง โย่
โอ้ย
โย่
แจ้งตัวปันนี่ผู้ใดเขาติกล้าว่าเจ้าบ่คือลิงเจ้าบ่คือลิง
บอกว่าไหนมันท่วงหน้าท่วงหลังอ่ะ
ท่วงเสือๆบ่กล้าว่าดอก ไผกะหูจักอยู่ตัวว่าเจ้าคือชะนี
เดี๋ยวนี่นะบักนึงอ่ะ
โอ้
คือโลปานบักทุเรียนแท้
ยอย่าสัไปว่าให้เล่าปานนั่น
เออ
อ่า
แต่แต่หมูเจ้าท่วงว่าคือนั่นคือนี่นั่นเมียนั่นได้ห้อยเอาคือปลานี่ตัว
นั่น
ปากไปหาเป็นยายนาเด้อความความนี่
คักคักดอก
ปาดจักเลียนแม่ เอ้า
ยังฮะเนี่ย
กูก็เคยเห็นหน้าอยู่
<laughs>
คอยคอยได้ยินว่าผู้ใดออกดูผู้นั้นได้
เกิดแล้ว
ไม่มาเลย
ตัวไหม
ปาดโซ่ไม่ เอ้า
ไม่หยังอีก
ไม่ยังล่ะ
มีโตเนี่ยมีโตเนี่ย
ยืมมายัง
ภาพปักเป้าเผา
ว้า
โอ้ย
โอ้กูจินม้วนหลายน้ำหลาย
อย่าไปว่ามัน
ฮะ
มันมันบักพร้าวเผา
ไม่เอาอ่ะ
นี่ละหัวหน้าหัวหน้าสั้น
หัวหน้าสั้น
เออบานนี้รักกระดินสองเขาไหลบานนี้เป็นกรรมเป็นเวรแต่ละหัวเลยโอก
เนี่ย
อย่าจะว่าหัวอก
ไม่ยัง
มันบ่มันหัวอกเนี่ย
ไม่ยังไรไอ้
มันลักฟุตบอลไปขายดูซะแล้ว
อีไปเมียเอ้ยคนบุ้ยผมพกหวี
หวีนั่นนอนอยู่นอนกินมันบ่ได้ทำงานมันเลยอ้วน
โอ้แตกต่างหลายนักเรียนซื้อมือเนี่ยจ้า
ไม่อยากให้
ปาด
พี่น้องเอ้ยนักเรียนซุ้มนี่ ที่ปอบนี่นะคือกบคือกบ
เจ้าบ่โอ้จานหยังเนาะ
ไม่ยังอ่ะ
อันนี้ลูกผสมตัวนี้
ไม่ยังอ่ะ
กับแจ้กับกบเอากัน
ออกมาเป็นอีหยัง
ออกมาเป็นเป็นป้อม
ยิ้ม
ที่
ยิ้มยิ้มให้เพิ่นเบิ่งจักบาทแน่นาง
ผู้นี้ยังสิบ่มีความอ่อนหวานอยู่ในตัวอุบาท
อ่อนหวานเบิด
ที่
เหลือแต่ความแข็งแรง
อีนี่มันมาปากบ่เบาเป็นกี่เอา เขาว่าจังไหนกับบ่ปาก
จะเสียมันเราอีหยังล่ะ
ฮะ
มันเราบ่เก่ง
เอาถามคนไหนมึงที่บ่เบาทันที
บ่
ที่มึงเบาบ่เป็นกี่
นี่นะยังมีอื้อน้ำอยู่
เออเป็นอยู่
เอานักเรียนเข้าแถวเอานับ
หนึ่ง สอง
เออ
สาม
นับ
สี่แม่ สี่แม่
ดูมันขึ้นย้อน
สี่แม่
บ้าที่ฉันเป็นเด็กน้อยอยู่ ว่าไปทั่วที่ตัวแดง
อีห่ามึงกูบอกให้มึงนับ
อ่า
สี่ กูแห้งเสียงเหว นั่นน่ะ
ให้นับจะบอก
เออ
มาแก้วให้ว่าสี่แม่สี่แม่ เขาบ่รู้จัก
ขึ้นไปทั่วเทพอีนี่อะไร
นับไม่สั่น
จาก
เศร้านะ
อันที
เจ้าวัดเถ่าแล้ว
จาก
แล้วพวกเรามีอะไรมาเล่าสู่กันฟังบ้างไหม
นี่ครับ
มีอะไรเหรอ
ผมมีเหตุการณ์จริงเล่าสู่ฟัง
เหตุการณ์จริง
จะว่าพื้นอีแม่สู่ฟัง
อีแม่ยังเหมือน
ฮะ
อีแม่ยง เมื่อคืนเมื่อคืนอีแม่กับอีพ่อเพิ่นนอนนำกัน
พ่อเลี้ยงพ่อกับแม่นอนนำกัน
ฮะนะ
เรื่องนี้กูอยากฟังกูอยากฟัง ว้าวว้าวว้าว ว้าว เรื่องนี้ล่ะ มาฟังมาฟัง
เอาคางเอาคางกองเฟี้ยงน้ำบ่
เอาโลดเอาโลดเอาโลด โอ้ย
เมื่อคืนนี้
มืดมืดเนาะ
เอ้ยเมื่อคืนมันก็มืดนะนะ อีห่า
ฟังนั้นได้ฟังนี่
ฮอดประมาณตีสามนี่ดะ
เออเออ
เออ
อีสู้สิเฮ็ดหยังกู
เอากะสิฟังนะเนาะ
ที่ที่เออฟังฟังฟัง
มาก็ยังนี่นิทาน
จักแล้วกูว่ามันสิไปจอบเอาเลขไว้ล่ะ
แค่ตัวบ่จุดธูปพร้อม
ตี ตีตีสามนี่ดะ
เออเออ
เดี๋ยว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 
อีหยัง
ให้แม่ยายฟังน้ำบ่
เออฟังน้ำกัน
เออฟังไม่ไงฟัง
จี
ข้าเจ้าข้าเจ้าเอาหูมาเจ้าก็ฟังน้ำ
แม่นอยู่
เออฟังฟังแล้ว ตีสามนี่ดะ
เออเออ
ตีสาม
อีอีพ่อเพิ่นกันอยู่ในมุ้งเนาะไม่ค่อยดอกอีพ่ออีแม่เนาะ
เออนอนน้ำกันสาม
อ่า
อี
คน
อีพ่อเพิ่นก็สิแก้หนาวซะแล้ว
เออ
ว่า
เออเพิ่นก็ใส่ผ้าสลงซะแล้ว
เออ
โอ้
เพิ่นก็ลุกขึ้นมาก้องตั้งจังซี่แล้ว
เออเออเออ
เพิ่นก็สิยองอีแม่ซะแล้ว
เออ
เพิ่นก็ฮื้อผ้าสลงขึ้น
เออ
เฮือขึ้นเพิ่นก็นั่งลงก้องตั้ง
เออเออ
เพิ่นเพิ่นก็เข้าใจว่าเขานอนหลับซะแล้ว
คือว่ามันลูกนอนหลับน่ะ
เออเคยเห็นเขากระท่วงไว้แล้ว
เออเออ
ต้องห้างไหน
เขาก็ได้ว่าอีแน่อีแน่อีพ่อสิขี้ซะเนาะ
ว่าย
โอ้พ่อที่ขี่ใช้เหียน
นั่น หันแล้วอีอีพ่อเพิ่นก็เลยบ่มีแนวว่าฉันเนี่ยเพิ่นจะอาย
เออเหินบางใหญ่
เอออีพ่ออีพ่ออีพ่อจะขี่แค่เงี้ยถนอกอีพ่อพ่ออีแม่น่ะอีพ่อเพิ่นก็อายฉันแล้วเออกูไปขี่ตารางก็ได้ว่าแต่
เออ เหินบ่มีความเบา
อ๋อ
เด็กชาย
เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
เด็กชายแหลม
ว่า
ฮะ
ให้ถามเนี่ย
อะไร
เจ้าห่อเขากับหยังไม่กินอยู่โรงเรียนมื่น
ส่วนมากกับกับ กับปลาแห้ง
ไปแหง
ปลาแห้งแน่เนื้อทอดแน่
มือมือนี้ได้หยัง
อืม
เมื่อนี้ได้เนื้อแห้ง
บ่แม่นดอก
ไม่ยัง
นี่ยังสัตว์
โมกมัม
นี่ปอบมึงเอ้ยอันนี้บ้านหมวกหมาม
เออไม่ยังไง
สมปะโด
อันนี้เขาเอิ้นว่านิทานก้อม
นั่นแหละ
นิทานก้อมนี่ก็เป็นวัฒนธรรมของภาคพื้นอีสานบ้านเฮาคือกัน
แม่นแม่นขอรอแค่ไหนมาเราสู้กัน
เว่าให้มีกะละเทศะแน่
เออ
เว่ามีมองเอาแน่
เออ
หูจักแน่บอกลูกบอกหลานหีดสิบสองข้องสิบสี่หีดยีข้องเกียงหีดบ้านข้องเมืองมันลืมไปหมดแล้ว
เออ
กูทำเอาหยังก็ได้ดอกแม่นก
บัดนี้มันหนังตะลุงบัดนี้หนังตะลุงอยู่บ้านเฮาซุมื้อนี้สิหาเบิ่งยาก
เออ
บ่ค่อยมีเพราะว่ามันไปอยู่ภาคใต้เบิดแล้ว เอ๊ะผู้ใดพอเป็นตัวหนังได้
เออ
ตัวหนังไหม
เว้าลักษณะให้เพิ่นฟังแน่หนังตะลุงเนี่ย
เอา เอาตัวหนังตะลุงมันมีบักแมบมีบักบอละตื้นไหม
มีบักแมบมีบักตื้อ
เออ
แล้วก็ก้อนแรกนี่มีผ่าขาวเนี่ยคือจอหนังเนี่ย
เออเออ
มีผ่าพื้นน้อยๆพื้นนึงซี่แก
เออ เออ
มีก้านกล้วย
เออ
แม่นบ่
มีตัวหนังมาเสียบ
เออเอาก้านบักพร้าวมาล้อมเอาเจาะ
เออ
แล้วคนหนังตัวตะลุตัวหนังตะลุงไปอยู่ในหัน
เออ
ตัวแสดงอะนะ
เออเสียไพ่เสียเป็นตัวตัวลุง
ผู้เกิดไม่ใหญ่รุ่นบ่เคยเห็นเด้
เอออธิบายเพิ่นฟัง
เออเพราะว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมประจำภาค
บ่ค่อยเกิดว่าท่านบ่ค่อยเห็นดอก
ภาคใต้เพิ่นเด้อ
บ่ค่อยเห็นจังเทื่อติ
บ่เฮ็ดแต่เบิ่งแนว
หนังตะลุงหนังตะโม่ไทยเพิ่นเอิญน่ะนะ
ตี
เออแต่พ่อตาแม่เพิ่นพาเล่นมาดากแง่นๆแขนอ่อนๆเขาเอิ้นปลาลาตือ
เฮ็ดแต่เบิ่งนี่แม่
หัวแหลมๆนั่นเขาเอิ้นพญา
อืม
ตี
เออย่างออกมาบ่ได้ย่างหรอกเสียบก้านกล้วยโลด
เออ
เสียบต้นกล้วย
อืม
เออเออ
เขาเก้าอีหลีว่าซั่นเถาะ
โอ้ย ทั้งเฮ็ดทั้งตด
นี่แม่นพญามัน
นี่
มันมันมาจากไหนมัน
อ่ะ
ต้องผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ธรรมดาหนังตะลุงต้องไม่เชื่อต้องมิดอันนี้ทักวันท่านี่
แม่นางก่อ
เพิ่นก็ขึ้นมาเออ
โอ้ยเนี่ยมันบ่เข้ากันเนาะคนละอย่างมันบ่หูจักบ่เคยเห็น
ย มาจากลาบทไปถึงสาวสหัสสหายใจจึงสา ทิพอาจเคยอ่อนแต่ก็
เอาละ กูเมีย
เนี่ย
เต้ยหันอ่ะ
โอ้เต้ย
ไปแบบเต้ย
ไปแบบเต้ย
เอา ให้เราเต้นมาได้เต้ย
โอ้คือเว้ยอ่า
เราบ่ถนัดเราบ่ถนัด
เออ
อ่า
ตบตบกันนะมันตั้งนองน้องงามกันนะมันต ทั้งน้องเฮาทั้งมาไปนอละแม่ละเกิดกรรมทั้งบ้านนอบักแบบแน่ทั้งมานั่งทั้งนอเจ้า
คือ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 
นี่ คนละตื้อ เออมันคนละอย่างกันอันนี้หนังประโมทไทยเจ้าอยู่บ้านเฮาบ่มีอยู่นี่ไปอยู่ภาคใต้ไปแล้ว
อืม
นี่
แล้วบุญเดือนสามเดือนสี่ก็เจ้าที่มีอันนั้นจะหมายไหม
เราเจอได้อีหลีแม่ยายงแม่
อืม
สมกับเป็นผู้เฒ่าเก่า
เออพอเราเมื่อยสิหรอกบ้างเลย
ว่าแม่แล้วจื้อได้ชื่อๆแล้วแสดงได้ความผู้เลว
เอา เออ มันย้ำมาบุญพระเวทก็เจ้ามีเทศหกกษัตริย์สามกษัตริย์ สี่ธรรมาสห้าธรรมาสหกธรรมาสเทศแข่งกัน
โอ้ยลูกๆหลานๆเฮาขสิว่าฟังเทศน์ซุมื้อนี่มีแต่เหงานอน
อันเดียว
ที่
แมน
เทศหกกษัตริย์แต่โดยมากก็จะเทศพระเวสสันดร
แม่น ใครก็แม่เขาก็ได้เทศพระเวสสันดร
ที่
เออใครก็แม่ใครเคยไปฟังดูพ่อจำได้
ไปเทศได้
ใครนี่แล้ว
เจ้าเป็นพระอินทร์
เออใครเป็นพระอินทร์
เจ้าเป็นยัง
พระอินทร์ยังคือส่งขาดแท้
เป็นเมียพระอินทร์ท่อนแล้ว
สมมติหามึง
โอ้สีเทศและมหาศาสตร์
เอาเอาเอา เออเอาตอนการแรกเลย
โอ้ตาทศพลพุ่นน่ะ
เออทศพลเอาตอนพุทธดีลงมาเกิด
วุ้ยวุ้ย
ในเมืองมนุษย์โลกนั่น
ให้กูเป็นแม่มานักพุทธดีติ
อันนี้ให้เป็นพุทธดี
วุ้ย
อันนี้เป็นพระอินทร์
วุ้ย มันพุทธดีคือสีเทาแท้
ไม่เท่าตัวลงไปเกิดดิ
จี
อืม
เอาหันนางพุทธดีสิขอพรทิพย์สิประการจากพระอินทาธิราช
ขนาดสมมติเป็นบางตอน
เออ
ขออภัยพี่น้องเด้อ เอาบทบาททำท่าเฮ็ดซะก่อน
เออให้นางขอเนี่ยเด้อ
เออ
ขอเน่
ขออย่างล่ะ
เทียเดียวเทียเดียวเทียเดียวขอเทียเดียวเท่านั้นล่ะเจ้ามันสิยามบ่หูจักเจ้าขอกับเจ้าเทียเดียวเทียเดียว
โอ้ย
มันคนละอย่างแล้ว
จี
เออ
สิลงไปเกิดก็ยังสิมาขออยู่
เอาขอพรแม่ขอพรแม่โอ้ย
นี่ขอพรทิพย์สิประการแล้ว
เดี๋ยวให้พระอินทร์ว่าก่อน
ว่า
สักโกเทวราชาปัญจบุพนิมิตังอายาตีตีโอ้ยมาเป็นตะไปบวชขึ้นในนอกบ้านเนี่ย
คือตะล่ะ
ครั้นนั้นพระอินทาธิราชได้รู้ว่าบุพนิมิตห้าอย่างได้เกิดแก่พระนางผุสดี
อุ้ย
ก็เลยกล่าวกับพระนางผุสดีว่า พระนางผุสดีเอ้ย
เฮียค่ะ
โอ้คืออยู่คืออยู่
เจ้าหู้เหตุเกิดแก่เจ้าบ่พระนางผุสดีเยาเนี่ย
ก็ยังมาหูแล้วพระองค์เจ้า
เออเดี๋ยวนี้บุพนิมิตหาประการได้เกิดแก่พระนองนางแล้วจำเป็นเหตุพระนองนางต้องไปเกิดในเมืองมนุษย์สาโลก
โอ้ขอไว้กับว่าได้จริงขน่อย
บ่ได้บุพนิมิตหาประการนั่นก็คือหนึ่งที่บรรทมประทับนางเกิดแข็งกระด้าง
เออ
สองมาลาได้แก่ดอกไม้มันเหี่ยวมันแห้ง
แม่นแล้ว
สามได้แก่ผู้สาผานุ่งมันเสามันหมอง
โอ้
สี่ชวีวันมันกะลามันกะเหลือง
ค่ะ
หาพระเชโทอะไรออกทางประกัดชะบอกง่ายๆคือเฮียอะไรออกทางขีตะแลกนี่มันเก่าเน่ากะเหม็น
ว่าแต่ขีตะแล่แล้วงามขากับเหม็นคือกัน
จำเป็นเหตุพระนองนางต้องลงไปเกิดในเมืองมนุษย์สาโลก
แค่สุดแล้วแต่พระองค์แล้วขน่อย
อืมแต่ว่าก่อนสิไปพี่พระองค์พี่พระอินทร์นี่ก็สิมีพรทิพย์สิก่อให้อยู่ดอก
เอ อขอพรทิพย์สิบประการเนี่ยขน่อย
เฮินบัดนี้
บัดใดพระอินทร์บัดใด
บัดนี้ละโยมเอ้ย
นี่
อีไปตับมีดใส่หัวดิ <laughs> เออเอามันบ่มีค่ายบ่เสียงคือบ่ออกเนาะ
อยากได้บ่
อยากได้อยู่
ไปเกียกเอาอยู่ล้าน
มาพิจารณา เออสักโกไทยอินทานเทวราชพระกายอประสาทให้พระพรแก้วแก่พันนาง
โอ้ขันเสียงบ่แหบมันสิใครอยู่ดีเนี่ย
เออพ่อเลี้ยวลงไต่ห่านแล้วเลี้ยวเบิ่งใบสาว
เอาซะแม่อันว่าเอากูเอาก่อน
โอ้ยเอามาเสดอลาอายสิเอาไว้ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินบัดยามเลี้ยงยามคอย คือของแถกกันได้เงินมันคลองหลุดตัว สากโกไทยอินทาที่วราชพระกยอประสาทให้พรแก้วแก่พระนาง มองเห็นพางพางก่อนน้ำพนิดล่องไหลในพระไทยมัวมองเอากระสันถึงไทย กูมาเสียได้แก้ว ผู้สดีเมียมิง กูมาเสียได้แก้ว ผู้สดีเมียมิงเจ้าผู้คิงอ้วนอ้วนสิลงห้องจากหอ พี่นี่พออยากตายด้วยดอมพานังสิภาคทิน ลงสู่ดินภาคใต้แดนเชียมมนุษย์คุณ อันว่าพรใช้แก้วสิบประการที่นางกล่าวมานี้พี่พระอินทร์กสิประสิทธิ์ประสาทให้พระนางนอง ว่าดังหมายนั่นละนะ แม่อนุ
จะรอดบ่เนาะ
โอ้ยน้อง
โอ้ยพี่เอ๋ย โอ้ยตั้งแต่กี่ดินกี่ยังได้ย่อดินคอยังได้ปั่นน้ำกันบ่ได้ขาดตักบาทและหยาดน้ำหวังซ้อนห่วมบุญ กุศลยังได้สั่งกฐินทานยังได้แต่งเป็นผัวหักเมียแพงตั้งแต่ศาสตร์ก่อนกี่ สังจำให้ ดอกห่างกันพระองค์ อืมโอ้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  เอาละซ้ำเนี่ย
อุ้ยอันนี้เป็นตัวอย่างบางตอน
อันนี้เป็นตัวอย่างบางตอนสิดอกแม่นก
อืม
ลูกหลานเด่นหล่อนสิได้จำได้จื้อไว้
แมน
คันเดียนหาฟ้าห้องมาไปเป็นเป็นบุญอันนึงนี่บันเนี่ย
บุญหยังอีกวัน
เอ้าสงกรานต์กับแม่นเดือนหาแม่นบ่ล่ะเดือนหองมากับบุญบังไฟสันตัว
แมน บุญบังไฟ
เออบุญบังไฟก็ต้องมีการแห่กัน เออมีผาแดงนางไอพร้อมสันนี้
นั่นเนี่ยมันแห้งสี
นั่นแหละ
ไผสิเป็นผาแดงนางไอวะติ
มวน
ฝ่ายเป็นผาแดงคุณที่เป็นนางไอมาเฮ้าบัดเนี่ย
โอ้ย
ไผ นี่
เดี๋ยวอีพี่เป็นนางไอ
แม่นบ่แม่นก
โอ้นี่อันนี้เว้าฮอดอนุรักษ์
ศิลปะภาคพื้นอีสาน
เอ อ เจ้าสิว่าจังไดเจ้าก็บ่ว่าเว้าไปเว้ามาเจ้าก็ง้อมานี่
กะย่อโง่หาเจ้า
อืม
เจ้าเป็นผู้เฒ่าเก่า
หันแล้ว ค่ะ
อืม
เพื่อให้ลูกให้หลานเฮาได้ฮู้จักศิลปะวัฒนธรรมประจำภาคพื้นประเพณีอีสานบ้านเฮา
กะหันแล้วแม่นก จันโล่งไว้
เออ
เพื่อว่าลูกหลานจะได้หู้ได้เห็นน้ำ
กะใครแน่เพิ่นนี่เพิ่นเคยเป็น